ฉันเคยทำงานเป็นคนให้คำปรึกษาด้านการศึกษา ขายคอร์สเรียนพิเศษ จัดผลไม้ในแผนกผลไม้ในห้าง ขายประกันก็ยังเคยทำมาแล้วค่ะ ที่ผ่านมาฉันตั้งใจทำงานอย่างหนัก แต่ก็ยังใช้ชีวิตยากลำบากเหมือนเดิม ลำบากจนแทบไม่มีความหวังที่จะมีชีวิตดีๆเหมือนคนอื่นเขา แต่พอฉันได้มาเจอกับ Atomy ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ ฉันลองมาหมดแล้วแต่ไม่เคยรุ่งสักอย่าง มีแต่ Atomy ที่เดียวที่ช่วยทำให้ฉันประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ และทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กับลูกๆสามคนและพ่อแม่ของฉันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสตาร์มาสเตอร์คิมจูอีค่ะ ฉันเคยใช้ชีวิตกับลูกๆสามคนในห้องเช่าเดือนละ เจ็ดพัน บาท เล็กเท่ารูหนูห้องน้ำก็เป็นแบบส้วมซึม ฐานะลำบาก เป็นบุคคลรายได้น้อย ต้องประทังชีวิตด้วยเงินสนับสนุนจากภาครัฐ พอมองย้อนกลับไปเทียบกับตอนนี้แค่คิดก็หดหู่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าทนอยู่ไปได้ยังไง ชีวิตตอนนั้นมันลำบากมากจริงๆค่ะ พอลูกๆโตขึ้นต้องซื้อเสื้อใหม่ ฉันยังต้องไปซื้อมาจากศูนย์ช่วยเหลือของภาครัฐ ที่ขายแค่ตัวละสิบวอนมาให้ลูกใส่ ตอนนั้นฉันได้ฟังบรรยายเรื่อง Life Scenario ของท่านประธานครั้งแรก มันทำให้ฉันตื้นตันใจจนร้องไห้ออกมาเลยค่ะ บรรยายนั้นทำให้ฉันได้สติและรู้สึกตัวขึ้นมาว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อไม่ได้ Life Scenario เปรียบเสมือนแสงไฟส่องทางให้กับชีวิตของฉัน ทำให้ฉันได้มองเห็นความฝัน เห็นแผนชีวิตและเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น ปกติในชีวิตประจำวันของคนเรา มักจะคิดและพูดเยอะ ไม่ค่อยได้ลงมือเขียนมัน แต่พอฉันได้เขียน Life Scenario มันทำให้ฉันได้ค้นพบเป้าหมายของชีวิต และเกิดพลังความเชื่อว่าสิ่งที่เขียนลงไปจะประสบความสำเร็จได้จริงๆ ทุกครั้งที่ฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าฉันได้กลับไปนั่งอ่าน Life Scenario ที่ฉันเขียนไว้ ฉันจะเกิดพลังและทำเป้าหมายนั้นได้สำเร็จเสมอค่ะ จากห้องเล็กๆเท่ารูหนู เช่าอยู่เดือนละ เจ็ดพัน บาท ผ่านไปแค่สองปีหลังจากเริ่มทำธุรกิจ Atomy ฉันก็มีเงินย้ายไปอยู่คอนโด ขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตรในเมืองพูชอนค่ะ และหลังจากนั้น สี่ ปี ฉันก็ย้ายมาอยู่คอนโดขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตรในกรุงโซลค่ะ ฉันเคยเขียนไว้ว่าถ้าได้เป็นชารอนโรส ฉันจะให้พ่อแม่ใช้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และถ้าได้เป็นสตาร์จะให้ท่านใช้เดือนละ สามหมื่น บาท แต่ตอนนี้ฉันให้เป็นบัตรเครดิตให้ท่านใช้ตามสบายเลยค่ะ ท่านอยากทานอะไร อยากไปเที่ยวไหน ฉันให้ท่านได้ซื้อได้ใช้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนเรื่องไปเที่ยวมันเป็นความฝันของฉันมานาน ตอนนั้นก็ไม่เคยได้ไปเลยสักครั้ง แต่หลังจากได้มาเจอ Atomy ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศ ก็สามารถไปเที่ยวได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเลยค่ะ ทุกอย่างที่ฉันมีในวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะ Atomy ค่ะ ตอนนี้ฉันเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ เพื่อร่วมงานสัมมนาของต่างสาขา แต่ในอนาคตฉันมีเป้าหมายและความฝันว่าฉันจะต้องไปเผยแพร่ศาสนาที่ต่างประเทศให้ได้ ตอนแรกมันเป็นเพียงความฝัน แต่ Atomy เข้ามาทำความฝันเหล่านั้นให้ใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ฉันจะมาเจอกับ Atomy ลูกสาวคนเล็กพูดกับฉันว่าแม่จ๋าอย่าทิ้งพวกหนูนะ แม่ต้องอยู่เลี้ยงพวกหนูนะ ลูกเคยพูดกับฉันแบบนี้ค่ะ ในช่วงเวลาที่ครอบครัวยากลำบาก แม้แต่เด็กๆเองก็พยายามเก็บซ่อนสิ่งที่พวกเขาอยากได้จากแม่เอาไว้ในใจ ตอนนั้นชีวิตลำบากมากจริงๆ แต่ก็ไม่มีงานไหนสามารถช่วยเราได้เลย ทั้งๆที่งานอื่นเราต้องปากกัดตีนถีบแทบตาย แต่ทำไม Atomy ถึงช่วยเราได้ล่ะ ทำไมถึงทำ Atomy แล้วประสบความสำเร็จได้ คำตอบทั้งหมดอยู่ในสมุดเล่มนี้ค่ะ คุณอย่ามองแค่ปัจจุบันที่เป็นอยู่ อย่ามองตัวเราตอนนี้ แต่ให้มองไปที่สิ่งที่เราต้องการ มองที่อนาคต แม้ที่ผ่านมาเราต้องซ่อนฝันเอาไว้ บอกใครไม่ได้ ตอนนี้ขอให้คุณเขียนฝันนั้นลงไปใน Life Scenario แล้วมันจะเป็นจริงตามที่เราเขียนค่ะ มีหลายๆคนที่เขียนไปแล้วหยุดเขียน คุณต้องหนักแน่นเข้าไว้ค่ะ เขียนทุกอย่างลงไป แล้วความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงแน่นอนค่ะ